ซีรอถ่ายรูปครับ ซีรอถ่ายรูป วันนี้มาส่ง ซอกับบอส เห็นสายซูมบอกว่า น่าจะส่งซอกับบอสไปที่สนามบินนะ
ขอเดียวเนี่ย จ้า มันนั่นบ่ล่ะ
นี่
พี่คะเดี๋ยวเข้าแถวนิดนึงนะ
บรรยากาศซีถ่ายรูป วันนี้ซอไม่สบายหลายวันแล้ว บรรยากาศ
มาไม่รอบไม่รอบนั่งเลย
แม่ไม่เห็น
ไม่เห็นนะก็ไม่เห็นเพราะว่าไม่ได้สระผมมา3 วันละ
ยืดไปทางซ้ายอ่ะ เอามองกล้องค่ะหนึ่งสองสาม อ่ะหนึ่งสองสามเฮ้
ได้ยินไหม ต้องบอกสิได้ยินนะต้องบอก
แต่ปีใหม่แล้ว
หนึ่งสอง
คนเดียวเลยไม่กล้าเข้าไปถ่าย แต่ว่ากดติดตามพี่นะ กดถูกใจพี่อยู่
ขอบคุณครับ
ที่ชื่อทวนอ่ะ
ช่องนี้อร่อยแน่
ฮะ
ช่องนี้อร่อยแน่
เออใช่ ก็กดติดตามพี่ตลอดเพราะว่ารู้เห็นหน้าพี่อยู่เวลาไปไหนอะไรพี่ไปดูตลอดเลยอมตะอะไรพี่ไปหมด
อ๋อใช่
ก็กดติดกดดูกด
เมื่อวานไอ้เมื่อ
โอ้ย อย่าบอกแอนนะว่าเราหอมแก้มพี่บอย
นานนิดนึงนานนิดนึงนานนิดนึง
ดีไป
แข็งหมดแล้วตัวนี้แข็งหมดแล้ว
โอเคค่ะ
ใช่แล้ว
มาส่งซอบอสครูก๊อฟ ขึ้นเครื่องบินตี 5นะครับ ตี 5ขึ้นเครื่องตี 5น่าจะลงขอนแก่น
รักษาด้วย รักษาไว้ ของขวัญซื้อให้เหรอนี่ โอ้ยเศร้าเถอะเศร้าเถอะเขาจะได้กลับลพบุรี โอ้ยไม่ได้กลับมาที่ลพบุรีเนี่ย เฝ้าหอมมาอยู่นี่
ลพบุรีอยู่ซ้ายสารคามก่อน
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม